มีคนถามผมนะครับในเรื่องของตัว ผีกับวิญญาณนะครับ ว่าเหมือนกันหรือว่าต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายแล้วก็ ตอบคำถามให้ฟังนะครับว่า ตัววิญญาณหรือว่าผีเนี่ยอันเดียวกันหรือว่าต่างกันนะครับ คำนี้เนี่ยมีคำอธิบายในเรื่องของคัมภีร์พระไตรภูมิพระร่วงครับคัมภีร์ไตรภูมิพระร่วงเป็นคัมภีร์โบราณที่พูดถึงเรื่องของตัววิญญาณแล้วก็สิ่งลี้ลับในมิติต่างๆนะครับ นั่นก็คือสัตว์ต่างๆที่อยู่ใน31ภพภูมินั่นแหละครับใน31ภพภูมิเนี่ยคัมภีร์พระร่วงได้อธิบายเรื่องของผีกับวิญญาณไว้ชัดเจนเลยครับว่า ข้อที่1นะครับ ผีเนี่ยก็คือสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่เกิดอยู่ในภพภูมิหนึ่งครับ แบ่งออกเป็น2ส่วนครับภพภูมิแรกเรียกว่าภพภูมิที่เป็นเปรต เราจะเรียกกันสั้นๆว่าภพภูมิผีเปรตนะครับ ตัวเปรตเนี่ย ที่เราเรียกกันว่าผีมีชื่อเรียกเปรตชนิดนี้ว่าปรมัตถุตชีวิตเปรตครับเปรตประเภทนี้จะชอบวนเวียน แล้วก็ไม่ไปไหน จะอยู่กับมนุษย์จะใช้ชีวิตร่วมกับมนุษย์อาจจะอยู่ในบ้านมนุษย์หรือว่านอกบ้านมนุษย์หรือว่าอยู่ที่วัดอยู่ที่ศาลาหรือว่าอยู่ในที่รกร้างว่างเปล่าหรืออยู่ในสถานที่ที่ไม่ค่อยมีคนอยู่นะครับเปรตชนิดนี้จะเป็นอีกภพหนึ่งภูมิหนึ่ง ที่เป็นมนุษย์นี่แหละครับแต่ว่าเมื่อเสียชีวิตไปแล้วก็ไปเกิดเป็นเปรต หน้าที่ของเปรตพวกนี้คือมาขอส่วนบุญครับ ขอส่วนบุญจากตัวของมนุษย์ที่เป็นญาติ แล้วก็อาจจะถึงขั้นสามารถเข้าฝันได้ด้วยนะครับเปรตชนิดนี้เป็นปรมัตถุตชีวิตเปรตที่พอจะมีอำนาจบ้างจึงสามารถทำให้มนุษย์มองเห็นตัวตนเป็นร่างเป็นรูปร่างของตัวเปรตนั้นครับ สิ่งที่เขาต้องการที่จะ เข้ามาพัวพันกับชีวิตมนุษย์เราก็คือส่วนบุญครับเราจะต้อง ทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาครับโดยเฉพาะปรมัตถุตชีวิตเปรตที่เป็นญาติอย่างใกล้ชิดอย่างเช่นอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเราหรือว่าอาจจะเป็นพี่น้องของเราหรือว่าเป็นลูกๆหลานๆของเราหรือว่าคนในครอบครัวของเราที่เสียชีวิตไปแล้วแล้ว เมื่อเสียชีวิตไปก็ไปเกิดเป็นเปรตประเภทปรมัตถุตชีวิตเปรตประเภทนี้เขาเรียกว่าเป็นผีเปรตครับ ส่วน อีกภพภูมิหนึ่งก็เป็นผีเช่นกันครับ ประภพภูมินี้เรียกว่าอสุรกายอสุรกายประเภทนี้จะถูกจัดอยู่ในอเทวอสุรกายนะครับ อเทวอสุรกายก็ต้องการเช่นเดียวกันครับคือส่วนบุญแต่เป็นผีประเภทอสุรกาย ผีประเภทอสุรกายเนี่ยจะมีข้อได้เปรียบมากกว่าผีเปรตก็คือสามารถเข้าสิงร่างมนุษย์ได้ด้วย จึงชอบใช้ ให้มนุษย์เนี่ยเป็นร่างทรงของตัวเองหรือว่าจะแอบอ้างในเรื่องของการ เป็นร่างทรงพวกเจ้าป่าเจ้าเขาหรือว่าเจ้าพ่อครับ อสุรกายจึงมีอำนาจมากกว่าเปรตเพราะว่า เข้าสิงร่างมนุษย์ได้แล้วก็แอบอ้างในเรื่องต่างๆได้นะครับให้มนุษย์เข้าไปเคารพกราบไหว้สิ่งที่เขาต้องการก็คือเครื่องเซ่นไหว้ครับโดยเฉพาะหัวหมูหรือว่าหัวไก่หรือว่าสิ่งที่เป็นอาหารคาวๆครับ อสุรกายประเภทอเทวะชอบมากเลยจึงจะใช้วิธีการเข้าสิงร่างมนุษย์เพื่อให้มนุษย์มากราบไหว้แล้วก็เซ่นสรวงบูชาครับ นี่คือประเภทแรกคือผี ส่วนวิญญาณนะครับวิญญาณไม่ใช่ผีครับแต่วิญญาณคือตัว ดวงจิตของเรานี่แหละครับ คนจะชอบเรียกกันว่าวิญญาณแต่จริงๆแล้วคนละเรื่องเลยผีก็คือผีอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้ว วิญญาณก็คือ ดวงจิตหรือว่าจิตใจของเรานะครับอยู่ในร่างกายของเรานี่แหละครับเรียกว่าวิญญาณไม่ใช่ผีครับ ส่วนวิญญาณมีชื่อเรียกทั้งหมด15ชื่อนะครับ ชื่อแรกก็คือจิตชื่อที่2คือดวงจิตชื่อที่3คือหัตถยะ ชื่อที่4คือปันทวะชื่อที่5คือมโน6มนัส7มนินทรีย์8มโนธาตุ9มโนวิญญาณธาตุ10วิญญาณ11วิญญาณขันธ์12มนายตนะ13ดวงจิต14ใจและ15ดวงใจครับ ฉะนั้นวิญญาณก็มีชื่อทั้งหมด ที่ถูกเรียกในคัมภีร์ไตรภูมิพระร่วงคือ15ชื่อ และไม่เกี่ยวข้องกับตัวผีผีก็คือ สิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งที่อยู่ในอีกภพภูมิหนึ่งแล้วก็ชอบวนเวียนอยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์แล้วทำให้มนุษย์เห็นส่วนวิญญาณคือสิ่งที่อยู่ใน ตัวตนของเรานะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ